สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้เนี่ยค่ะตาลหยิบเป็นกระเป๋าแบรนด์ Chanel ค่ะมารีวิวให้ดูกันนะคะแต่ว่ารุ่นนั้นนะคะเชื่อได้ว่ารุ่นที่หยิบมารีวิววันนี้นะคะเป็นรุ่นขวัญใจสาวๆแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นรุ่นนี้นะคะ Chanel Boy นั่นเองค่ะใบนี้นะคะเป็นไซส์10เนาะ10 นิ้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวไซส์ตัดแปะเต็มๆให้ดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหมุนตัวให้ดูก่อนนะคะใบนี้เป็นสีเบจนะคะ แล้วก็เป็นคาเวียร์นะคะ อะไหล่ของเขานะคะจะเป็นอะไหล่เงินลมควันนั่นเอง ดูอะไหล่กันใกล้ๆนะคะด้วยความที่เขาเป็นอะไหล่เงินลมควันเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะทุกคนบางคนอาจจะตกใจนะคะอะไหล่ที่มีการลมควันแบบนี้นะคะน้ำหนักในการลงแต่ละใบอ่ะไม่เหมือนกันแล้วก็แต่ละล็อตก็ไม่เหมือนกันนะคะไม่ต้องตกใจนะถ้าสมมติว่าไปเทียบกับใบอื่นๆนะคะแล้วมันไม่เหมือนกันนะคะมันเป็นปกติเลยทุกคนแม้กระทั่งเม็ดคาเวียร์นะคะก็ไม่ได้มีขนาดเท่ากันทุกโฮโลนะ ให้ดูเม็ด สวยไหม ด้วยความที่เป็นเชฟรอนเนาะทรงแบบนี้ มันดูดีนะทำให้เหมือนแบบดูเพรียวด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเราเปิดนะคะเปิดนี้ ใบนี้หลังไม่หักนะคะสังเกตได้ว่าตรงบริเวณนี้นะคะก็ยังเรียบอยู่นะคะไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้น ด้านใน นี่นะคะ เขาก็จะมีช่องให้1ช่องนะคะ เดี๋ยวการเรามาดูกันที่หลังเนาะ สำหรับสายนะคะนี่ เราก็จะสามารถที่จะปรับระดับได้อีก1ระดับนะคะขยับกันไปได้ นะคะ ตอนนี้คงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเวลาเราจะดูแท้ดูปลอมเนี่ยดูยังไงนะคะก่อนอื่นมาดูที่ด้านหน้าเลยค่ะ ดูตรงอะไหล่ตรงนี้นะคะ ทั้ง CC ไขว้ที่เป็นตัวใหญ่แล้วก็เป็นตัว ในหมุดกลมๆด้านในนะคะต้องเป็นตัวที่ balance กันนะคะขนาดนะคะแล้วก็ฟอนต์ถูกต้องนะคะแบบนี้ มาดูที่ด้านหลังกันต่อเอ้ยไม่ใช่ด้านหลังด้านข้าง นะคะด้านข้างแบบนี้นะคะ ตรงอะไหล่เนี่ยเขาก็จะปั๊มลงไปนะคะว่า Chanel ไม่โฟกัสเลยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะชัดๆซึ่งเขาก็จะมีทั้งสองด้านเลยนะคะนี่ เสร็จแล้วมาดูด้านในกันต่อค่ะ นี่ ทุกคนก็จะเห็นตรงนี้เนาะเขาจะมี แผ่นหนังอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพยายามดึงขึ้นมาให้ดู นี่ โอ้โห สะท้อนแสงได้สวยมากนะคะทุกคน ตรงบริเวณหนังตรงนี้นะคะ เขาก็จะปั๊มว่า Chanel Made in Italy นะคะ แบบนี้คมชัดเวอร์นะคะ ฟอนต์ต้องถูกต้องด้วยนะ แล้วก็ หมึกที่ปั๊มลงไปนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวอะไหล่นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาจะใช้หมึกที่เป็นแบบวิ้งวิ้ง นะ ทีนี้นะคะ เราอยากรู้ละว่า holo ใบนี้นะคะ holo อะไรนะคะ ให้ลองแหวกเข้าไปที่ด้านขวาของกระเป๋านะคะ สมมุติจับอย่างนี้อยู่เนาะ แล้วก็ดึงผ้าขึ้นมาค่ะ สำหรับ holo นี้นะคะ เราสามารถดึงผ้าขึ้นมาแล้วก็ดูแบบนี้ได้เลย ดีมากๆนะคะ คมชัดกริบนะคะ ใบนี้ก็เป็น holo 24 นั่นเองค่ะ เราก็อย่างที่ทุกคนนะคะ อาจจะเคยดูรีวิวนะคะ ตันเคยบอกไว้เนาะ สำหรับน้องกระเป๋านะคะ holo ด้านในกระเป๋านะคะ ก็จะต้องตรงกับการ์ดเนาะ ด้านหน้าการ์ดนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งกรอบเนี่ยก็จะต้องเป็นสีทองนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวเลขนะคะที่ ถูกต้องตรงกันนะคะ กับในกระเป๋าเนาะ เดี๋ยวตันจะพลิกให้ดูนะคะ ทุกคนลองดูตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเจอกับตัว CC ไขว้นะคะ ที่อยู่ด้านในเนาะ ก็สำหรับน้อง Chanel Boy Chevron ใบนี้นะคะ ไซส์ 10 นะ ก็เป็นไซส์ที่กำลังดีมากๆเลยนะคะ คือคนตัวเล็กสามารถสะพายได้ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีงามมากๆเลยนะคะ ไม่ยาวเกินไปด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะ เอาไปใส่ออกงาน หรือว่าไปลุยก็ได้นะคะ ด้วยความที่เขาแบบ เป็นอะไหล่สีนี้เนาะ ก็ จะให้ลุคแบบดูลุยๆไปอีกแบบนึงนะคะ แต่ตัดกับสีเบจนะ ก็จะดูซอฟต์ๆ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมรีวิวแล้วถูกใจอยากจะได้น้องกระเป๋านะคะ ก็แอดไลน์ @whitebrandname ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ เราจะอัปเดตใน Line Open Chat ในนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ